สวัสดีครับ ตัวนี้นะครับเป็นรถพรวนดินครับ รถพรวนดิน เครื่องยนต์ Honda เก้าแรงครับ เก่าญี่ปุ่น นี่ครับ เป็นหางเป็นไฮดรอลิกนะครับ ใบพรวนยังไม่ได้ใส่นะครับ ใบพรวนยังไม่ได้ใส่ให้นะครับ ใครเอาก็บอกได้ครับ เดี๋ยวจัดใส่ใบพรวนให้นะครับ หางตัวนี้นะครับ ปรับไฟฟ้านะนี่บิดกุญแจปรับไฟฟ้าครับขึ้นลงนี่ครับ ขึ้นลงไฟฟ้านี่ครับ ขึ้นลงไฟฟ้า ด้านหน้านี่เราสามารถใส่เป็นแบบตัวดันดินได้นะครับ นี่เป็นสลักใส่แบบว่าผานดันดินได้เลย ขับเคลื่อนสองล้อครับ เครื่องยนต์ Honda เก้าแรง โอ เอช วี รุ่นใหม่อ้าวติดเครื่องให้ดูครับเนี่ยครับ ตัวนี้จะเป็นแบบขับเคลื่อนไฮดรอลิกนะ ใช้ไฮดรอลิกเลี้ยวนะครับ เวลาเราเลี้ยวปุ๊บล้อข้างหนึ่งมันจะหยุดการทำงานนะครับ อ่า เลี้ยว เลี้ยวซ้ายขวาก็จะหยุดไอ้เลี้ยวซ้ายซ้ายก็หยุดการทำงาน เลี้ยวขวาขวาก็จะหยุดการทำงานครับ พร้อมใช้ครับคันนี้พร้อมใช้ติดฐานดันหน้าหล่อเลย ไปดันดินดันอะไรเล่นได้ครับ โอเค